สวยปะล่ะ
สวย
ฮะ
สวย
ชอบไหม
สวยกระทงหรือแม่ลูก
ถูก กระทงหรือแม่ กระทงหรือแม่ที่สวยเนี่ย
ตอบไปชัดๆเลยลูกตอบไป
แม่
แม่ใช่ไหมเห็นไหม
ชัดๆโอ้โห
เป็นไงถูกใจยัง โอเคไหม ชอบไหม คุยก่อน
พ่อ
ชอบไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง มาเดี๋ยวแม่ทำให้เสร็จก่อน
ขอถึงตัววางไหม
ขอบคุณหรือยังมีคนขอบคุณเราหรือยังนะ
ขอบคุณนะคะแม่
เอาน้องขมา
อะไรนะฮะ
เอาน้องขมา
อะไรลูก
เต่า
ฮะ
เต่า
ใครทำให้
พ่อ
ทำไมไม่เหมือนเต่าเลยอ่ะ
มีฟัน
ทำไมมันไม่เหมือนเต่าอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนไอ้เนี่ยตัวเงินตัวทองอ่ะ
ฮะ
จริงมันเหมือนตัวเงินตัวทองมากเลยนะเอาโชว์ดิน่าเกลียดอ่ะ ใครทำเนี่ย
โชว์หาพี่
ใครทำ
พ่อ
พ่อ
present เลยลูก หางของจระเข้
หางของจระเข้
อ่ะ
ที่พังไปแล้ว
ที่หลุดมาแล้ว
อ่ะแล้วไงต่อ
อันนี้
เกลือดอง
คือกระดองของเต่า
อ่าแล้วไงต่อ
และนี่
ตา
มันคือ
ทำไมตามันปูดอ่ะ มันโดนอะไรมา มันโดนอะไรมา
มันคือ
มันโดนอะไรมาลูก
มาโดนต่อยมามั้ง
ต่อยมา
เอาพวกนี้จะเอาที่แม่ทำให้หรือว่าที่พ่อไปทำให้ไปโรงเรียน
พ่อ
ไม่เอาของแม่อ่ะ แม่เสียใจนะ
นี่ ฟันเหรอ
ฟันหล่อด้วย
ของพ่อกับของแม่หนู
เอาไปสองอันเลยเหรอ
เออ
โอเค โอเค อันนี้เอาเก็บไว้ อันนี้เดี๋ยวไปลอยกับเอาไว้เก็บเอาไปลอยกับแม่พ่อกับแม่ที่วัดไง โอเคไหม
ไม่ไม่เอา
โอ้โห